สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สอนการใช้เครื่องพิมพ์ภาพ Double Heat Press นะครับ ซึ่ง Double Heat Press นี้สามารถนำมาพิมพ์เคสโทรศัพท์และแท็บเล็ตได้หลายรุ่น ทั้งแบบเต็มรอบและแผ่นหลังสามารถพิมพ์แก้ว สกรีนเสื้อ นาฬิกา พวงกุญแจ และอีกหลายอย่างนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ค่ะก็เป็นการสาธิตการทำจิ๊กซอว์นะคะ ด้วยเครื่อง Double Heat Press นะคะ แล้วก็ปริ้นกระดาษ ปริ้นหมึกใส่กระดาษแบบนี้ แล้วก็มีจิ๊กซอว์เนี่ยสาธิตอัน A ไซส์ เอ ห้า นะคะ แล้วกดตั้งอุณหภูมิต่ำสุด สามห้าห้า สูงสุด สามห้าห้า เวลาก็ ห้าสิบ วินาทีนะคะ จากนั้นก็เราก็เอาเหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ หลักการเดียวกันหมดทุกอย่างเลย เอาเอ่อจิ๊กซอว์คว่ำลงไปกับ คว่ำลงไปกับภาพนะคะ ความจริงแล้วทำเกินมานิดเดียวก็พอนะคะ ทำภาพให้เกินมาจากจิ๊กซอว์ข้างละสองมิลก็เพียงพอแล้วนะคะ จากนั้นเราต้องเอากระดาษขาวเปล่าๆ ดับเบิล เอ รองไว้นะคะ เพื่อไม่ให้หมึกที่เกินจากกระดาษเนี่ยไปติดที่ ยางนะคะ จากนั้นเราก็ไปวางธรรมดา เช่นเดียวกันกดลง กดสตาร์ทเวลา ห้าสิบ วินาทีถอยหลังนะคะ ค่ะ เมื่อนับเวลาถอยหลัง เอ่อ ถอยหลังแล้วปุ๊บก็ดึงขึ้นมานะคะ กด stop แล้วก็ดึง ดึงกระดาษออกนะคะ จะเห็นว่าหมึกจากกระดาษจะไปติดที่จิ๊กซอว์นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สามารถเอาไปใส่กรอบได้เป็นของขวัญเพื่อนได้นะคะ จิ๊กซอว์เนี่ยจะเพิ่มมูลค่าได้เยอะมาก อย่างตัวนี้ต้นทุน สามสิบ บาท สามารถขายได้ สองร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ กำไรหลายเท่ามาก ทำเพียงแค่ ห้าสิบ วินาทีเท่านั้น
และนี่คือวิธีการทำจิ๊กซอว์อย่างง่ายๆ ใช้เวลาทั้งหมดเพียง สองถึงสาม นาทีเท่านั้นด้วยเครื่อง Double Heat Press เมื่อซื้อเครื่องกับทางเรา เราจะสอนเทคนิคพิเศษเฉพาะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ทางร้านคิดค้นเองด้วยนะครับ อย่ารอช้าครับ ทำก่อนรวยก่อนครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า สอง สาม ห้า ศูนย์ สี่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเดียทูคลิก ดอท คอม หรืออีเมล idea to click at gmail dot com idea to click จินตนาการที่ไม่สิ้นสุด